ใครที่กำลังมองหารถฟังก์ชันครบไมล์น้อยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะ คุณพี่หายไปจากป้ายแดงถึง 200,000 กว่าบาท คันนี้พี่ๆรายได้ 14,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ใครสนใจดูคลิปเต็มให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลรุ้งอีกเช่นเคยค่ะ พี่ๆคะที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะ รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ พี่ๆซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ บอกเลยที่เพชรยนต์คัดสรรรถคุณภาพเกรด A มาให้แก่พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ค่ะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะรุ้งจะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถที่บอกได้เลยว่า ได้ตัวท็อปนะคะพี่ขาหายจากป้ายแดง 200,000 กว่าบาทนะคะแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะพี่ขาฟังก์ชันครบจริงๆนะคะ พี่ๆรายได้ 14,000นะคะ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ค่ะ กับเจ้า Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.2 High นะคะคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ คุณพี่ขาได้ปีใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์ฟังก์ชันครบคันแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆขาราคาเสนอขายอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะว่าคันนี้เส้นสายตัวรถเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้ Toyota นะคะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ คุณพี่ขามาพร้อมไฟหน้านะคะคันนี้ได้ไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟ daytime คันนี้มีให้แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์บอกเลยว่าทรงสปอร์ตมากมาพร้อมชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะพี่ๆขาในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะคะพี่ๆคันนี้นะคุณพี่แนบสนิทติดกันแบบนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กเดิมศูนย์ล้ออลลอยสี two-tone ค่ะพี่ๆยางคันนี้ได้ยาง Bridgestone นะคะ คุณพี่ขาบอกเลยใครที่ถูกใจคันนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย4เส้นนะคะเอาแบบชุดใหม่ไปเลยค่ะ4เส้นนะ มาพร้อมนะคะ ในส่วนของดิสเบรกคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคุณพี่ได้ยางใหม่ไม่พอที่หนูจะเปลี่ยนให้นะคะดิสเบรกความปลอดภัยเป็นเลิศเลยค่ะคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อย4ล้อนะคะ มาพร้อมในส่วนของเส้นสายตัวรถนะคะ คุณพี่ขาที่คมๆแบบนี้ นี่เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะ มาพร้อมนะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้กระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มีแถบไฟเลี้ยวในตัวค่ะพี่ๆขามือจับคันนี้ได้มือจับแบบโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ มีให้แล้วเรียบร้อย ฟิล์มน้องติดให้แล้วรอบคันนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโตโยต้าแน่นอนค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันภายในที่ครบครันค่ะ คันนี้นะคะ คุณพี่ขาคอนโซลหน้าเป็นสีดำ piano black นะคะ คุณพี่มาพร้อมเบาะนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่นะคะเบาะสภาพใหม่มากๆ คันนี้แจ้งอีกทีสภาพรถแรกเข้าคุณพี่ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้นะพามาดูในส่วนของเรื่องโครงสร้างกันบ้างค่ะ คุณพี่ขา โครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะพี่ๆน็อตนะคะไม่มีขันไขขยับเลยนะคะคันนี้ให้ดูเสา A เนาะมาดูกันต่อที่เสา B ค่ะคุณพี่นี่เลยใกล้ๆกัน นะคะเสา B นะคะคันนี้นะคุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับจริงๆแผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะคะมาพร้อมนะคุณพี่ให้ดูนิดนึงนี่เลยนะคะตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะคุณพี่ขาตะเข็บเม็ดอาร์คคันนี้คมๆค่ะคุณพี่ รับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีเฉี่ยวชนแน่นอนนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคุณพี่คันนี้น้องพามาดูนิดนึงค่ะฝั่งประตูเขาจะได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของช่องว่างของช่องเก็บขวดน้ำนะคะช่องเก็บเอกสารคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆพร้อมที่เปิดกระจกคันนี้ก็มีมาให้นะคะเรามาดูกันต่อค่ะบางท่านเนี่ยก็อาจจะบอกว่ายาริสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอุ้ยเล็กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้รุ้งพามาดูให้เห็นชัดๆไปเลยว่ายาริสก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะเขามาพร้อมฟังก์ชันที่สามารถพับเบาะได้นะคะเบาะเนี่ยสามารถพับได้ 40-60 เลยพี่ๆเก็บของได้จุกๆคนนั่งก็นั่งได้ถึง5คนเลยนะคะพี่ๆขารวมคนขับเรียบร้อยเนี่ยนั่งได้ถึง5คนเลยนะคะความกว้างค่อนข้างที่จะเป็นเลิศเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังด้านหลังไม่มีรอยขาดเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะฝั่งประตูที่เหมือนกับด้านหน้านะคะก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำทุกอย่างครบๆแบบนี้นะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของคันนี้กันบ้างคันนี้เนี่ยพี่ๆด้วยความที่เขาเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเขาค่อนข้างที่จะใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้มีในส่วนของชุดแต่งมาพร้อมไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังสเกิร์ตรอบคันนะคะไฟท้ายคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆเลยค่ะคันนี้กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆขาคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นแฮชแบ็ก5ประตู รถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์จริงๆค่ะพี่ๆค่ะสามารถวางของได้เบาะพับได้นะคะแล้วก็ภายในค่อนข้างช่องเก็บของนะภายในช่องเก็บของนะคะค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะคุณพี่คะในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของถาดรองนะคะคันนี้มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมนะคะพี่ๆขาในส่วนของนี่เลยนะชุดปั๊มลมนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะปั๊มลมฉุกเฉินคุณพี่นะคะเวลารถเสียยางแตกนะคะคุณพี่ขาเราก็มีในส่วนของชุดปั๊มลมช่วยลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะพามาดูรถแรกเข้าว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรนะคะโครงสร้างนะคะคันนี้ได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะพี่ๆขาน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะคะเขาก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะคะกล้องถอยนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเป็นกล้องบันทึกหลังรถนะคะขออภัยกล้องบันทึกหลังรถคันนี้มีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยนะคะก็จะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้เลย นี่เลยนะคะกล้องถอยคันนี้มีมาให้นะคะพร้อมนะคะที่เขาเรียกว่าเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านหลังก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูต่อนะคะในส่วนของฝั่งหลังคนขับกันบ้างนะคะ พี่ๆขานี่ให้ดูใกล้ๆเลยนี่นะคะ ฝั่งหลังคนขับค่ะคันนี้นะสะอาดสะอ้านนะคะ พี่ขาบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาได้ดีมากๆนะคะ พี่ขาแล้วก็รับประกันเลยนะ รถที่เพชรยนต์ทุกคันค่ะ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ พี่ๆขามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าเขาจะได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ บอกได้เลยค่ะคันนี้นะฟังก์ชันครบจริงๆ ปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้กระจกออโต้1บานค่ะพี่ๆขาควบคุมกระจกนะคะอีก 3 บานเลยค่ะ มาพร้อมนะคะในส่วนของที่เปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะคุณพี่นะคะคันนี้อย่างที่แจ้งอุปกรณ์ครบครันจริงๆค่ะพี่ๆคะช่องวางของช่องเก็บเอกสารคันนี้มีให้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start นะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถสตาร์ทง่ายๆด้วยการกดครั้งเดียวเท่านั้นนะคะคุณพี่คะมาดูกันต่อนะคะโอ้โหแอร์เย็นมากๆค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ ในส่วนของภายในบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาครบจริงๆค่ะพี่ๆคะในส่วนของคันนี้นะคะ คุณพี่ ให้ดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะคันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คุณพี่ขามาพร้อมนะ บอกได้เลยว่าคันนี้พวงมาลัย multifunction จริงค่ะคุณพี่หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อย ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขาดเลยนะคะ พี่ๆขาเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตรงเรือนไมล์อันนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ให้ดูเลขไมล์ใกล้ๆนะคะคันนี้นะคะไมล์เพียง 41,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะพี่ในราคา 49,000 บาทนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ ฟังก์ชันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับภายในคอนโซลกลางนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของ หน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ฟังได้ทั้งวิทยุ FM AM นะคะพี่ๆขาเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะพี่ๆขาและที่สำคัญคันนี้อย่างที่แจ้ง มาพร้อมกล้องถอยแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆมาดูกันต่อค่ะในส่วนของภายในตัวรถนะคะคันนี้ได้แอร์แบบระบบออโต้นะคะมาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครันนะคะคุณพี่ขาเกียร์คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะคุณพี่ขาเป็นขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกเลยนะคะ ดูถึงการใช้งานได้นะคะพี่ๆขาช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นระบบ manual นะคะ ช่องวางโทรศัพท์คันนี้ก็มีให้นะคะ และที่สำคัญอย่างที่แจ้งคันนี้นะคะ มีในส่วนของกล้องนะคะ ที่บันทึกหน้ารถให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขามาดูกันต่อค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะว่า โครงสร้างตัวรถเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พี่ๆขาสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวน้องพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเครื่องคันนี้พามาดูความเดิมแท้โรงงานค่ะคุณพี่นะห้องเครื่องเนี่ยด้วยความที่เขาเข้าใหม่พี่จะเห็นความแบบ ตัวเครื่องเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่เนี่ยที่เพชรยนต์เป็นยังไงนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะพี่ขาซึ่งค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่อง1,200นะคะพี่ๆขา ตัวซุ้มโช้คนะคะคุณพี่ทุกอย่างเดิมโรงงานค่ะคุณพี่นะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะในส่วนของโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไฟแท้ไฟเดิมนะคะไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่ขาสวยงามค่ะคุณพี่นะเครื่องยนต์ไม่มีซึมหรือรั่วไหลนะคะคุณพี่ทุกอย่างนะคะคานหน้านะคะด้านซ้ายด้านขวาซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะในส่วนของแบตเตอรี่เรามีการเช็คให้นะคะตรวจสอบให้ทั้งหมดนะคะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะแผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะคะทุกอย่างอยู่ครบแบบนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะเครื่อง 1.2 รุ่น High นะคะเป็นรถปี 2020 นะคะคันนี้เนี่ยไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะและที่สำคัญค่ะพี่ๆที่มีรายได้ 14,000 ก็สามารถออกได้นะคะพี่ๆขาสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเซลรุ้งดูแลเองเลยนะคะบอกเลยค่ะพี่คันนี้เหมาะกับพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่น่าใช้งานจริงๆค่ะวันนี้นะคะรุ้งกับทีมงานเพชรยนต์นะคะพี่ๆขาต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วฝากด้วยค่ะพี่ๆกับ Toyota Yaris เครื่อง 1.2 High รถปี 2020 ค่ะวันนี้เซลรุ้งนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ